ผมเคยขายคอนโดทำไมมันมีอยู่ห้องหนึ่งที่ชั้นสามขายไม่ออกเลย
ครับ
ปรากฏว่ามันชิดหม้อแปลงของโครงการคอนโดครับแล้วเวลาลูกค้าเดินเข้าไปมันจะปวดหัวเลยครับสวัสดีครับ
ครับ
ผมปอนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับพี่อานะครับ จาก FengshuiBizDesigner topic ของเราคือจัดบ้านยังไงไม่ให้ทุบทิ้ง โอ้เป็นเรื่องที่ลำบากใจเนอะจัดเสร็จเฮ้ยบางทีคนชอบไม่ชอบก็เรื่องหนึ่งอ้าวไม่ถูกฮวงจุ้ยอีกต้องทุบอีกหรือเปล่าทำเลอะไรในการสร้างบ้านที่อยู่อาศัยของเราดีที่สุดครับพี่อาครับ
อาคารหรือบ้านอยู่อาศัย เมื่อลงหลักปักฐานตรึงติดอยู่บนที่ดินแล้ว
อืม
ก็จะส่งผลกระทบได้ทั้งดีและทั้งร้ายต่อผู้อยู่อาศัย ดังนั้นจึงควรทำความเข้าใจถึงข้อจำกัดข้อหลีกเลี่ยงที่ควรปฏิบัติก่อนการตัดสินใจดังนี้นะครับ
อืม
หลีกเลี่ยงทำเลที่ดินที่เคยเป็นสุสานหรือเป็นที่ฝังศพ เพราะจะทำให้ชีวิตถดถอยไม่เจริญก้าวหน้านะครับ
สุสาน
หลีกเลี่ยงที่ดินที่เคยเป็นที่ทิ้งขยะสิ่งปฏิกูล หรือแม้แต่ทำเลที่ดินที่มีกองขยะอยู่ด้านหน้านะครับเพราะจะส่งผลให้เกิดโรคภัยแปลกๆแก่ผู้ที่อยู่อาศัย
อืม อืม อืม
หลีกเลี่ยงทำเลที่ดินที่เคยเป็นถนนหนทาง หรือเป็นทางเดินที่เคยใช้กันมายาวนานนะครับ เพราะจะส่งผลให้ชีวิตไม่ปกติสุขวุ่นวาย การงานถดถอยไม่เจริญก้าวหน้า อีกทั้งยังจะเกิดโรคภัยแปลกๆขึ้นได้อีกด้วยเช่นกันครับ
ครับ
หลีกเลี่ยงทำเลที่ดินริมคลองหรือลำคลองแต่ถูกถมเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยเพราะจะส่งผลให้ไม่สงบวุ่นวายชีวิตไม่เจริญก้าวหน้าได้เช่นกัน
ลองถูก อืม
หลีกเลี่ยงการสร้างบ้านหรืออาคารคล่อมบนทำเลที่ดินที่มีตอไม้ใหญ่ที่ไม่ได้ถอนรากขุดโคนต้นออก
โอ้ต่อ
ก็จะส่งผลให้ผู้อยู่อาศัยเป็นโรคภัยแปลกๆ และมีลักษณะผิดเพี้ยนไม่ปกตินะครับ หลีกเลี่ยงการสร้างบ้านหรืออาคารบนทำเลที่ดินที่เคยทำการเพาะปลูกแต่ถูกไถกลบก่อนการเก็บเกี่ยวให้แล้วเสร็จนะครับ จะส่งผลให้ผู้อยู่อาศัยมีชีวิตที่ล้มเหลวไม่เจริญก้าวหน้านะครับ หลีกเลี่ยงการสร้างบ้านหรืออาคารบนทำเลที่ดินที่เคยเป็นสถานที่ศึกษาในขณะที่นักเรียนรุ่นสุดท้ายยังไม่สำเร็จจบการศึกษานะครับ
อืม อืม
ก็จะส่งผลให้ผู้อยู่อาศัยมีชีวิตถดถอยได้เช่นกันนะครับ
โอ้
หลีกเลี่ยงบนทำเลที่ดินที่เคยเป็นโรงฆ่าสัตว์จัดว่าเป็นทำเลอัปมงคลนะครับ
ลงค่าสัตว์
หลีกเลี่ยงทำเลที่ดินที่เคยเป็นสมรภูมิรบ
โอ้
หรือบนทำเลที่ดินที่มีคนถูกฆาตกรรมที่ไม่ได้เป็นการตายโดยธรรมชาติ
สงคราม
ก็จัดว่าเป็นทำเลอัปมงคลอีกเช่นกันนะครับ
อืม เก้าข้อนี้ไม่ควรที่จะเลือก
ก็อาจจะมีข้อจำกัดมากกว่านี้ก็ได้ แต่เป็นสิ่งที่เราเห็นพบเห็นกันทั่วๆไปนะครับ
จริงๆดีที่สุดก็คือเช็คประวัติของที่ดินนั้นให้เรียบร้อยมีคำถามนึงครับพี่อาว่าเราจะเลือกบ้านจัดสรรยังไงให้มัน
คนเช็คเนี่ย
work ครับพี่อา
ก่อนอื่นนี่เราก็ต้องดูข้อจำกัดอีกเช่นกันนะครับ การที่เราจะเลือกบ้านจัดสรรให้ work ต้องดูให้ออกก่อน เพื่อเลี่ยงวิบากก่อนเลือกบ้านที่เป็นมงคลนะครับข้อที่หนึ่งนะครับ
อืม ครับ
หลีกเลี่ยงบ้านหลังแรกหน้าโครงการ
ข้อหนึ่ง อืมหลังแรกนะ
ก็จะอยู่อย่างไม่สงบวุ่นวายข้อที่สองนะฮะ
ครับ
หลีกเลี่ยงบ้านต้นซอยและบ้านสุดซอย
อืมต้นและถัด
เพราะบ้านต้นซอยจะวุ่นวาย อยู่อย่างไม่สงบ บ้านสุดซอยจะเป็นแหล่งรวมสิ่งอัปมงคลนะครับ
อืมครับ
ข้อที่สาม หลีกเลี่ยงบ้านที่อยู่ใกล้หม้อแปลงไฟฟ้า หรือมีเสาไฟฟ้าแรงสูงพาดผ่านก็จะทำให้เจ็บป่วยเจอแต่ปัญหาวุ่นวายการเงินไม่เข้านะครับข้อที่สี่หลีกเลี่ยงบ้านที่อยู่ปลายสะพานขาลงก็จะส่งผลให้ไม่เจริญก้าวหน้านะครับข้อที่ห้าหลีกเลี่ยงบ้านที่ถูกถนนหรือช่องลมพุ่งชนก็จะส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุเจ็บป่วยและวุ่นวายข้อที่หกนะครับหลีกเลี่ยงบ้านที่มีรูปทรงเว้าเว้าแหว่งแหว่งเพราะจะทำให้เจ็บป่วยชีวิตถดถอยไม่เจริญก้าวหน้านะครับ
ครับ อา อันนี้ ครับ ครับ อืม
ข้อที่เจ็ดหลีกเลี่ยงบ้านที่มีห้องน้ำอยู่แกนบ้านหรือทั้งส่วนกลางส่วนหลังหรือแม้แต่หน้าบ้านเพราะจะกระทบถึงสุขภาพขาดผู้อุปถัมภ์การเงินไม่เข้านะครับข้อที่แปดหลีกเลี่ยงบ้านที่มีพื้นหน้าบ้านนะฮะสูงกว่าพื้นหลังบ้านเพราะจะทำให้บ้านขาดความสมดุลนะครับข้อที่เก้าหลีกเลี่ยงบ้านที่มีตึกสูงอยู่หน้าบ้านเพราะจะทำให้โชคลาภไม่เข้าและขาดความสมดุลเช่นกันนะครับข้อที่สิบหลีกเลี่ยงบ้านที่มีทิศทางที่ชงปีเกิดของเจ้าของบ้านเพราะจะส่งผลให้สุขภาพมีปัญหาการเงินไม่ไหลลื่นการงานมักมีอุปสรรคจะทำอะไรไม่ค่อยขึ้นดังเช่นนะครับเกิดปีชวดหลีกเลี่ยงบ้านที่หันหน้าทางทิศเหนือเกิดปีฉลูและปีขาลหลีกเลี่ยงบ้านที่หันหน้าทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือเกิดปีเถาะหลีกเลี่ยงบ้านที่หันหน้าทางทิศตะวันออกนะครับ
โอ้โฮ อืม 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 ครับ อืม อืม ครับ อืม อืม ครับ ครับ อืมอืม
เกิดปีมะโรงและปีมะเสง
ครับ
หลีกเลี่ยงบ้านที่หันหน้าทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ปีมะเมียหลีกเลี่ยงบ้านที่หันหน้าทางทิศใต้นะครับปีมะแมและปีวอกหลีกเลี่ยงบ้านที่หันหน้าทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ปีระกาหลีกเลี่ยงบ้านที่หันหน้าทางทิศตะวันตกนะครับปีจอและปีกุลหลีกเลี่ยงบ้านที่หันหน้าทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับ
อืม มันมี trick and tip ยังไงไหมครับ ในการเลือกคอนโดล่ะ ชั้นที่เท่าไหร่ เลือกเลขห้อง วิวแบบไหน
ตึกสูงอย่างคอนโดมิเนียมหรือแม้แต่อพาร์ตเมนต์ที่มีจำนวนชั้นและปริมาณห้องมากมายการเลือกชั้นหรือเลขที่ห้องสามารถคำนวณได้จากนักษัตรปีเกิดเช่นปีชวดเป็นธาตุน้ำนะครับควรเลือกชั้นและเลขห้องที่ลงท้ายด้วยหนึ่งหรือสี่หรือหก
อืม ดูปีเกิด อืมจดเลยนะครับ
หรือเก้าปีขาลและปีเถาะเป็นธาตุไม้ควรเลือกลงท้ายด้วยหนึ่งหรือสามหรือหกหรือแปดปีมะเสงและปีมะเมียเป็นธาตุไฟนะครับควรเลือกที่ลงท้ายด้วยสองหรือสามหรือเจ็ดหรือแปดปีฉลูปีมะแมปีมะโรงและปีจอเป็นธาตุดินนะครับควรเลือกลงท้ายด้วยสองหรือห้าหรือเจ็ดหรือศูนย์ปีวอกและปีละกาเป็นธาตุทองนะครับควรเลือกที่ลงท้ายด้วยสี่หรือห้าหรือเก้าหรือศูนย์
ครับ อืม อือฮึ อืม
คือทุกปีเกิดมีธาตุประจำเพราะฉะนั้นก็ต้องมีเลขประจำของตัวธาตุเสริมเขาโดยจะยึดจุดรับลมหรือระเบียงเป็นด้านหน้าคือระเบียงมันจะต้องเป็นหยางเพราะเป็นหน้าบ้าน
อืม เป็นหน้าบ้าน
ถูกไหมฮะ ทางเดินที่เข้าห้องเนี่ยมันค่อนข้างจะมืดทึบคือเป็นหยินนะครับก็เลยว่าหน้าบ้านเนี่ยก็คือส่วนที่เป็นระเบียง
อืม ควรจะโล่ง
เราก็ใช้ตรงนี้มาตัดสินของตัวคอนโดได้ด้วยระเบียงจึงจำเป็นต้องโล่งโปร่ง
อืม
มีสวนมีน้ำและต้องอยู่ในทิศทางที่ดีนะครับณปัจจุบันเนี่ยนะตั้งแต่
อืมครับ
สองพันห้า ร้อยยี่สิบเจ็ด จนถึงสองพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด
อืม
ตอนต้นปีนะครับ เขาเรียกว่าอยู่ยุคปลาย
ครับ
ถ้าจะมีน้ำเนี่ยทิศตะวันออก ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทิศเหนือ เหมาะสำหรับยุคปลาย ควรจะมีน้ำใหญ่ อย่างเช่นภาพที่แสดงมาเนี่ยจะเป็นน้ำแบบทะเลเลย
มี
หรือเป็นแม่น้ำใหญ่ๆก็ได้
อืม
ถ้ามีก็คือตัวดาวยุคเนี่ยจะส่งเสริมตัวทิศทางของตัวห้องนั้นนะครับ
ดีเลย ดีเลย ในยุคนี้นะ ถูกไหมฮะ
ในยุคนี้ ในยุคนี้
อืมพอ
พอถ้าเกิดเข้าสู่ในยุคต้นแล้วเนี่ย ทิศทางตรงนี้จะเปลี่ยนแล้วนะ ยี่สิบ กว่าปีอะครับ นะครับ
โอ้ ยี่สิบ ปี คง
ครับ
คงหายไปแล้ว
ถ้าหากชัยภูมิภายนอกไม่มีน้ำ ควรเลือกทิศตะวันตก ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
อืม
หรือทิศใต้ และรูปทรงตึกภายนอกเนี่ย เวลาเรามองออกไปนะฮะ ควรเป็นธาตุไม้
รู ปคอนโด
ธาตุดิน หรือธาตุทอง ธาตุไม้จะเป็นแบบสูงๆขึ้นไป อย่างตึกใบหยกเนี่ยก็เป็นแบบธาตุไม้ คือเรามองออกไปแล้วเราเห็นตึกประเภทแบบนี้อยู่ไกลๆ
อืม
ก็คือจะส่งเสริมเกี่ยวเรื่องการพัฒนาความเจริญรุ่งเรือง แต่ไม่ใช่ว่าอยู่ใกล้จนประเภทแบบบังระเบียงเราเลย อันนั้นคงใช้ไม่ได้นะฮะ
แล้วถ้าดินเป็นทรงไงครับพี่ถึง
จะเป็นทรงเหลี่ยมๆนะฮะ
เป็นป้านๆหน่อย
ทรงทรงเหลี่ยมๆ ใช่ ธาตุทองจะกลมๆแล้ว โค้งๆมนๆนะครับ อันนี้คือจัดว่าเป็นธาตุทอง แล้วก็หลีกเลี่ยงวิบากทำร้ายระเบียง เช่น มุมตึก ตึกร้าง เมรุ สุสาน โรงพยาบาล
อืม
และกระแสน้ำพุ่งชนหรือตีจากครับหมายความว่าเรา
หนี คือโค้ง
เราอยู่ตรงนี้คอนโดใช่ไหมฮะ
ครับ
กระแสน้ำเนี่ยมันไหลจากเหนือไปใต้อยู่แล้วมันก็จะไหลตามก็โค้งจะตีจากเราไป
ครับ ครับ
หรือถ้าเป็นลักษณะว่าน้ำเนี่ยไหลมาจากตรงนี้มา
ครับ
ตึกคอนโดเราอยู่ตรงนี้มันก็พุ่งชนเรา หลีกเลี่ยงทางเดินชนประตู ประตูเนี่ยเปรียบเสมือนปากพอพุ่งชนแล้วเนี่ยก็คือการที่ว่าปากเราเจ็บแล้วจะรับประทานอาหารอะไรก็ไม่ค่อยได้เนี่ยไม่ค่อยสะดวก
อืม
หลีกเลี่ยงจุดกลางห้องเป็นห้องทึบห้องเก็บของเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้ จุดศูนย์กลางของบ้านคือเปรียบเสมือนหัวใจของคน
อืมครับ
ถ้าเราอะไรไปอัดแน่นไว้หรือเป็นห้องน้ำที่เป็นชักโครกมันก็ไม่เหมาะสมนะฮะทำให้สุขภาพไม่ดีเหมือนกัน
อืม
ห้องน้ำเตาไฟควรโล่งโปร่งเตาไฟเปรียบเสมือนกับเป็นอาชีพของเราก็ควรจะให้มีลักษณะของการระบายอากาศได้ดีนะฮะในการที่เราทำอาหารเนี่ยมันจะได้ไฟที่มีประสิทธิภาพในการประกอบอาหารหลีกเลี่ยงตำแหน่งโถส้วมเตาไฟทับปีเกิด
อืม ไม่เหมือนอาชีพ อืม อืม
ถ้าผมเอาเข็มทิศเข้าไปจับเนี่ยสังเกตว่าชักโครกอยู่ประมาณนี้
ครับ
โถชักโครกเนี่ยไปทับปีเกิด คนที่เป็นคนหาเงินในบ้านหลังนี้ ซึ่งเกิดปีมะแม่เนี่ยก็จะได้รับผลกระทบ หนึ่งสุขภาพไม่ดี สองก็คือการทำอะไรทำไม่ขึ้นนะครับ
อืม อืม
จะประสบปัญหาถดถอย เตาไฟนะไปทับปีเกิดของผู้อยู่อาศัยปีละกา
เช่นเดียวกัน อืม เช่นเดียวกัน
หลีกเลี่ยงโถส้วมติดผนังหัวเตียง ทิศประตูห้องหรือทิศห้องนอนควรตรงกับรหัสปีเกิด
มีตัวอย่างของเจ้าชะตาใช่ไหมครับ
อ่า เจ้าชะตานี่เป็นเพศชายนะเกิดปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยเขาคำนวณมาได้รหัสแปด รหัสของบุคคลหรือของบ้านเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองภาค ภาคหนึ่งคือรหัสตะวันออก
อือฮึ
อีกภาคหนึ่งคือรหัสตะวันตก ตะวันออกจะประกอบด้วย รหัสหนึ่งรหัสสาม สี่รหัสเก้านะครับ
อืม
ภาพตัวอย่างเนี่ยเป็นรหัสตะวันตกจะประกอบด้วยรหัสสอง เจ็ด หก แปดเขาเลือกบ้านได้บ้านรหัสสองซึ่งเกี่ยวกับความรุ่งเรืองแล้วก็เขานอนในตำแหน่งรหัสแปดซึ่งเกี่ยวกับความมั่นคงนะครับเพราะเป็นตำแหน่งประธานทำให้เขานอนหลับสนิทระเบียงหรือประตูควรเสริมธาตุเจ้าชะตานะครับนี่ใช้ตัวธาตุมาส่งเสริมธาตุนะครับแปดหลังนี้เนี่ยเจ้าชะตาสมมติเกิดปีมะเมียเดือนมะเมียวันละกานะเวลานี่ฉลูเขาได้ห้องที่ในตำแหน่งของมะแม่ซึ่งสมพงษ์กับเขาคือหลักฮะ
อืม อืมฮะ อืม ครับ อืม
นะครับแล้วเขาเป็นธาตุทองซึ่งต้องการดินเขามีระเบียงนี่อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นธาตุดินมาส่งเสริมตัวอิถีวันของเขาทำให้ชะตาชีวิตเขาสมดุลขึ้น
ดี อืม ค่อนข้างละเอียดมากในการเลือกคอนโดนะ
นะครับ จะต้องค่อยๆเรียนรู้นะครับ